ยาบูกิได้เฮ ป้องกันแชมป์โลกในบ้านเกิด ดวล อัลบาราโด ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ญี่ปุ่น โดยล่าสุดนั้นมาซามิชิ ยาบูกิ แชมป์โลกชาวญี่ปุ่นได้ป้องกันตำแหน่งในบ้านเกิดแน่นอนแล้ว หลังไฟท์กับเฟลิกซ์ อัลบาราโด ผู้ท้าชิงชาวนิการากัว ถูกย้ายจากเม็กซิโกกลับมาจัดที่ไอจิสกายเอ็กซ์โป เมืองโทโคนาเมะ ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ ก่อนหน้านี้ไฟท์นี้เกือบจะต้องจัดที่เม็กซิโก หลัง เอ็ม พี Promotion ของตำนานกำปั้นแมนนี่ปาเกียว ชนะการประมูลสิทธิ์จัดด้วยมูลค่าเพียง สามหมื่น ดอลลาร์เหรียญสหรัฐ แต่สุดท้ายฝ่ายจัดและ ไอ บี เอฟ มีมติย้ายกลับมาที่ญี่ปุ่น ทำให้ยาบูกิได้เปรียบเต็มที่ทั้งเสียงเชียร์และสภาพแวดล้อม สำหรับยาบูกิ สถิติการชกชนะ สิบแปด ครั้งชนะน็อก สิบเจ็ด ครั้งเขาแพ้ สี่ ครั้ง เขาเป็นเจ้าของเข็มขัด ไอ บี เอฟ ในรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ จะขึ้นป้องกันตำแหน่งครั้งแรกหลังคว้าแชมป์มาจากอังเคล อายาล่า นักชกไร้พ่ายชาวเม็กซิกัน เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นแชมป์โลกเส้นที่สองติดต่อกัน หลังจากโค่นซิเวนาทีนอนซิงกาในรุ่น หนึ่งร้อยแปด ปอนด์เมื่อปีก่อน การขยับขึ้นมาในรุ่นฟลายเวทของยาบูกิ ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างงดงาม และไฟต์นี้จะเป็นบททดสอบสำคัญในการยืนยันว่าเขาคือของจริงในพิกัดใหม่นี้ ด้านผู้ท้าชิง เฟลิกซ์ อัลบาราโด สถิติการชกชนะ สี่สิบสอง ครั้งชนะน็อก สามสิบห้า ครั้ง เขาแพ้ สี่ ครั้ง เขามีอายุ สามสิบหก ปี ถือเป็นนักมวยที่ผ่านศึกหนักทั่วโลก เขาเคยคว้าแชมป์โลก ไอ บี เอฟ ในรุ่น หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ ที่ฟิลิปปินส์ในปี สองพันสิบแปด และป้องกันตำแหน่งสำเร็จที่ญี่ปุ่นกับทางเรยะโคนิชิอีกด้วย เรียกได้ว่าการชกนอกบ้านไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเจ้าตัวอัลบาราโดเคยพ่ายแพ้คะแนนซันนี่เอ็ดเวิร์ดในศึกชิงแชมป์โลก ไอ บี เอฟ ในรุ่นฟลายเวทในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศอังกฤษ ก่อนจะพ่ายแพ้คะแนนแบบค้านสายตาต่ออังเคลอายาล่าในไฟต์ตัดเชือกเมื่อปีกาย โดยตอนแรกกรรมการยังประกาศชื่อเขาเป็นผู้ชนะก่อนจะแก้ผลภายหลัง นับจากนั้นมาอัลบาราโดเก็บชัยได้ สาม ไฟต์รวดในบ้านเกิด โดยไฟต์ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปีที่แล้วเขาเฉือนชนะโตเบียสเรเยสแบบสุดสูสี และหนึ่งปีให้หลังเขาได้โอกาสล่าแชมป์โลกอีกครั้งในวันเดียวกันพอดี ส่วนยาบูกิกำลังอยู่ในฟอร์มร้อนแรงสุดขีด เก็บชัยมาแล้ว ห้า ไฟต์ติด นับตั้งแต่แพ้น็อกเคนจิโร่เทราจิในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นการเสียตำแหน่งแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี ในรุ่น หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ที่เขาเคยสร้างชื่อ ด้วยการน็อกเทราจิในไฟต์สุดดราม่าเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถือเป็นไฟต์ใหญ่ส่งท้ายปีที่แฟนมวยญี่ปุ่นรอคอย พอนอกจากจะได้เห็นยาบูกิป้องกันแชมป์ในบ้านเกิดแล้ว ยังเป็นคืนเดียวกับที่นาโอยะอินุเอะและจุนโตะนากาทานิขึ้นสังเวียนในศึกญี่ปุ่นปะทะเม็กซิโกที่ประเทศซาอุดิอาระเบียอีกด้วยนั่นเอง เอาละครับ ใครกำลังมองหากางเกงกีฬา กางเกงฟุตบอลวอลลิก ใส่สบาย ทุกจังหวะการเล่น เนื้อผ้าไมโครโพลีเอสเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นุ่มเบา สบาย ระบายอากาศดี แห้งไวไม่ต้องรีด พร้อมโลโก้ปักสุดเท่ มีหลายสีหลายสไตล์ให้คุณเลือก สนใจกางเกงกีฬาวอลลิก ราคาโดนๆ จิ้มแท็กสินค้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยครับ